สบายดีพี่น้อง ตอนนี้นี่กะสิมาแกงเห็ดเนาะพี่น้องค่ะก็ขึ้นมาแต่ดำนาสิมาแกงเห็ด โผก็แม่นิกอย่างอันนะเห็ดปวกออกเนาะพี่น้อง เห็ดปวกขาว ได้อยู่ก็บ่หลายปานใดเนาะพอดีแกงเดี๋ยวสิสิมาล้างแกะเห็ดแกงเนาะ เห็ดปวกเนาะพี่น้อง ล้างแล้วเอาน้ำไหลเลย เดี๋ยวสิเลาตีนออกก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็สิมาล้าง มาล้างเลาเห็ดเด้อพี่น้อง บ่อยากงามปานใดมันออกเฮิงก็จูมบ่หลายซับจ้ะ นี่ ขึ้นมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องนี่คือมาเฮ็ดกินพ่อกับแม่นี่ยังดำนาอยู่ ขึ้นมาเฮ็ดกินก่อน เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาก็สิได้กินเลย เออพ่อเฮ็ดเพื่อนก็มีไปเอามาให้หน่อยพ่อ ไข่มันน่ะ มันบานนำก็มีแหละ นี่ฮะแหละ ออกเลยเลยเฮ็ดเพื่องกัน ไผแต่เมื่อคืนนี่ฝนตกมาเนาะพี่น้องพอมีน้ำดำในไหนากะ ก็ยังบ่หลายปานใดเนาะประมาณสี่หาเสาก็คือสิแล้วนี่ดำนากะ เฮ็ดน่ะมันคือสิออกแต่อันหลาย แดดเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งเติบเลยพี่น้อง มีเห็ดเฟือง เห็ดเฟืองนำนะพี่น้อง แหมมีแต่ ดอกมันออกเบิดแล้วเนาะก้านมันออกจากดอกมันเห็ดเฟือง ไข่มันก็มีเดี๋ยวสิแกงใส่กันกับเห็ดปวกเลย นิกสิมาล้างเห็ดเนาะพี่น้องวันนี้นิกล้างแล้วแหละ เห็ดเฟือง
นอกจากเพลงรับแม่น้ำเข้าสู่รายการครับเป็นอันพละน้อยตอนต่อจากรายการตรงนี้
บ่อยากเลย
เหมือนเดิมแวะที่กับมีแนวดีๆมาบอกบอกมาตัวมาต้มมาหลอกมาต้มแบบนี้แบบนั้น เห็นว่าดีมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องเอามาบอกสู่พ่อสู่แม่ฟังกันเนาะโดยไว้ใช้ว่าใส่บาทแบบทางคือเก่านั่นแหละครับ ที่เสียงสายแล้วไม่โทษมากครับสายจากทางครับน้องพ้อยทางอำเภอหน้ากลาง รายงานข่าวจากสู่แม่น้องฟัง ที่ขอเข็นขอเต็นใจครับแนะนำแนวใดกันเข้าสู่รายการบอกมาได้บอกมาได้เตือนมาได้แนะนำมาได้กับรายการตรงนี้นะครับ
มันสิสิบโมงเลยเนาะพี่น้องยังบ่ได้กินข้าวเช้า
แล้วก็บางเทื่อบางที่ก็มีข่าวมีข่าวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันเกี่ยวกับพวกวิชาชีพเกี่ยวในความเชื่อถือไว้วางใจต้องการรุ่นใดก็ได้จัดให้ครับก้อนโททันประกาศยกเว้นรุ่นกระบอกกอก
พ่อใหญ่คือพาวิวิทยุ เสียงมันอยากวน
บอกขายครับรุ่นนี้บ่มี แต่รุ่นใหม่ๆสดใสสาดซ่า
เฮ็ดไข่เนาะพี่น้อง
ผู้ใดที่ซื้อคอมครับรับประกันไทยคอมครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่าเป็นจากรายการผู้บ่าวแมวน้องปุ๋ยรับทราบส่วนลดราคาแนวเปลี่ยนแนวแถมจัดมาทันทีครับ กอก้าวหน้าฟ้านครับกอก้าวหน้าฟาร์มครับอยู่เพื่อคุดครับปุ่นบริการโดยพ่อใหญ่แก้ว พ่อใหญ่รูปรอย แอล ดี แอล ดี ปันงัวเล่านั่นแหละก็ได้ แอลตายแอลลอยเครื่องโคตรตกแน่นอนว่าท่านพ่อใหญ่แก้วรับประกันให้เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่ากอก้าวหน้าฟาร์มจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังในการผสมงัวพันธุ์ดีราคาบ่แพงครับผสมตัวละหนึ่งพันบาทเท่านั้น
ไข่อะเนาะพี่น้องไข่เฮ็ดเฟืองกินแซ่บ
ถ้าไม่ ผสมงัวพันธุ์ดีครับเจ้าใบเล่ครับทีมงานประจำกอก้าวหน้าฟาร์มเป็นงัวพันธุ์บรามันแดงครับลักษณะเด่นลักษณะดีครบครันครบเครื่อง เรื่องตัวใหญ่บ่ต้องถามหาครับเบิ่งสร้างแล้วก็แล้วนอกจากนั้นยังเป็นงัวหนุ่ม แอล ดี อีกต่างหาก ชัดเจนครับร้าน
นิกล้างแล้วแล้วเนาะพี่น้องวันนี้นิกสิมาแกง
บริการโดยนนท์ธนชาติคนรูปหล่อแอลดี
เพราะว่าบ่ใส่น้ำก็ได้ดอกเพราะว่าน้ำมันเลยน้ำมันก็ออก
ว่าจะเพิ่นว่า ผู้ใดถามเมียเล่าเบอร์ ให้บริการ
เต็มหม้อเลยนะพี่น้อง
เดียวครับจำนายแอร์ครับ
นิกสิมาตำหมักพริกเนาะบัดนี้หมักพริกแม่เพิ่นเก็บมาแต่นาป่าบักหลายเนาะพี่น้องจนเต็มกระตามีแต่มาหักสู้ไข่แต่ว่าหมักพริกอะ เพิ่นปลูกเองเนาะแล้วก็แบ่งกันกินเนาะไผบ่มีก็ไปเก็บเอาเอื้อยน้องกันแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อกันเนาะพี่น้อง
มะขามป้อมมีวิตามินซีมากกว่าแอปเปิลถึงหนึ่งร้อยหกสิบเท่า
หม้อนี่ก็ทันได้ผด นี่ฮะก็ข้าง
และมะขามป้อมเอาไปอ่า
เดี๋ยวสิ ตำหมักพริกไว้
โดยเฉพาะในการป้องกันพิษเข้าสู่ร่างกายป้องกันและขจัดพิษออกจากตับโดยเฉพาะพวกโลหะหนักต่างๆคนที่เฮ็ดงานในปั๊มน้ำมัน
เต็มกระตาเลยเนาะพี่น้องมีสมพอดีนะเพิ่นเอามาเพิ่นสิมาใส่แกงเห็ดบ่สมพอดีนี่ใส่ผักติ๋วเลยเนาะก็เลยบ่ได้ใส่แบบนี้
มันมีวิตามินหลายและอ่ามีตัวขจัดอนุมูลอิสระเพราะว่าในอ่าลิ้นจี่นี่
หม้อผดเลยเนาะพี่น้องวันนี้นิกสิมาใส่ปลาแดกเนาะ หม้อผดเลย นิกสิเอาปลาแดกใส่
รอบรอบนี้ยังว่าเราเขาบอก
ว่า
คนมันสีมันออกมาจากละเอาไปเขาเวียนคืนดี แบบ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 เลย ทำไปน้ำมูลเด้อบ่แนวเด้อ ครับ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  อยากให้แฟนเพลงเขาคิดถึงลุงสลายนั่นล่ะ เดี๋ยวสู้ๆแต่ผู้เดียวหั่นเด้อ ที่ไหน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  ที่ดอกว่าสิบอก บอกน้ำเดียวมันจะได้บ่ปากบ่ไปทางใดดอกพวกเป็นกัน เออเออ ครับผม ไม่แดง ครับผมสวัสดีครับ พวกเขาอะไรจะได้ครับ อยากจับเรื่องนี้อยากจับ
นี่แกงแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาแต่งไว้เนาะ พอดีเพราะว่านิกกับแม่นิกขึ้นมาก็เลยสิกินเลยเนาะพี่น้องแกงเห็ดปวกเนาะพี่น้อง ได้มีปลาหมกเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นหมกไว้แต่เช้าเดี๋ยวขวหมกปลาก่อนนะพี่น้อง นิกแต่งแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแม่กับพ่อนิกเพิ่นกำลังขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวขึ้นมาแล้วก็สิกินเลยเนาะ สี่คนเนาะ นิกมีพ่อแม่แล้วก็พ่อใหญ่เนาะ เพิ่นออกมาเลี้ยงงัวให้พ่อใหญ่ เพราะว่าดำนาแล้วเพิ่นก็มาเลี้ยงงัวให้
อีอัน ตาว่อนนะว่า เลือดออกแค่เลือดแขวครบลิ
อืม
จะลิ้นซอดทางปลายลิ้นนะ เจ้าว่าเจ้าบ่หัก
อืม
โทษป้าก็บ่หักเหรอ แต่ถ้าว่อนหัก
กินมาก็แบบว่าแบบ
ยาที่ซักก็อ้าปากขึ้นแล้วก็
อย่าซ้อนนะ
เอาเหลือกาเพิ่งกัดไอ้ครบลิ้นเจ้าของแล้วของปากมันแข็งเขาเลย
แกงเห็ดพี่น้อง กินข้าวพี่น้อง
ทำเขาคำบักใหญ่
เอาเขาค่ะ เอาเขาจันนะ
นี่ก็คือก็ส่งสวรรค์นะครับ
อืม
ครับน้อง
สวรรค์สวรรค์ ช่วงก็บ่นั่นแหละเมื่อนี้เอ้น้องเขาขึ้นไปบ่แล้วเขาก็มา หาชีพหาชีพไปโทรมาเลย บางคนมาสามตายไปตัวทีนะ ยันหมอนเพื่อนกับพ่อแห้ง เลือดก็ออกก็บาดอันนั้นสักมาได้ก็เลือดออกบาดนั้นเลย
แซ่บว่าไข่เฮ็ดเฟือง ถ้ามันบ่บาน
อืม จะยากเอาขาดติดตาเลย
อืมนะ
คือคือตาปากบิดปากเบี้ยว ปากก็คืออัน กบถือเกลือแล้ว
อืม